การทำด้ามดาบ จะใช้ไม้ไผ่บงหรือไม้ไผ่ตัน ซึ่งหาได้ในพื้นถิ่นมาทำด้ามให้มีความยาวประมาณหนึ่งในสามของดาบ ถากด้ามด้วยบุ้ง เหลาให้เรียวไปจนสุดปลาย เพื่อให้ได้ด้ามจับที่มีขนาดพอดีมือ จากนั้นจึงใช้เส้นตาลมาถักหุ้มด้ามดาบ เพิ่มความสวยงาม และช่วยให้จับดาบได้ถนัดมากขึ้น แล้วจึงใส่กันดาบด้วยการเผากันดาบให้มีความร้อน เมื่อหยอดครั่งลงไปจะทำให้ใบดาบติดแน่นกับด้าม ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน